ช่วงนี้เฮียเป็นไงบ้าง
เรื่อยๆช่วงนี้ใช่
เรื่อยๆนะ ตอนแรกบอกว่าก็สบายดี
สบายดี
<laughs> สวัสดีจบคลิปเนี่ยเราก็เตรียมกันไปแล้วก็ไม่เล่นน่ะ
เออ ไม่เล่นไม่เล่นเททิ้งหมดอะบอกเลย
โอ้โหเวียนแม่งชงสวรรค์เจี๊ยบ
ช่วงนี้มันก็ ทรงๆแหละเพราะว่ามันโควิดอะไรด้วยแล้วแบบ ทำอะไรไม่ได้
ก็ได้แต่อยู่แต่ในห้องอยู่แต่อะไร
อยู่ในบ้านเอ้ยแต่เพิ่งพอได้ฉีดวัคซีนก็ออกไปข้างนอกมาเพิ่งไปขอนแก่นมาแล้วครับ
ไปทำอะไรเฮีย
เห็นกำแพง
เฮ้ยเขาไม่ว่าเหรอไปเพ้นบ้านเขาเหรอ
เขาจ้างสิสัตว์
อ๋อเหรอ
เขาจ้างไม่ได้ไปเพ้นเล่น
อันนี้เผื่อคนที่ดูคลิปเรายังไม่รู้นะครับอันนี้คือเฮียต้านะครับตีธนานะครับ เขามีฉายาว่า artis หน้าตาดีไม่มีแดก
บ้าหน้าตาดีที่มีฐานะร่ำรวยเอ้ยฉายาใหม่ก๊อปเข้ามา
อัน นั้นเก่าอันนั้นเก่า ก๊อปมาจากใครกันเนี่ย
กูไปส่งบขสดู
โอเค
ไม่รู้จักกัน
รู้จักพี่อ๋องก่อนหน้านี้เมื่อกี้เฮียบอกว่าเดี๋ยวมีไปเพ้นกำแพง ใช่ไหม
มีเรื่อยๆ
มีเรื่อยๆ
ใช่หยุดไปเดือนหนึ่งเพราะว่า
โควิด
มันล็อกดาวน์
ใช่ตอนนั้น ล็อกดาวน์มาก็ไม่มีอะไรทำกันแหละ
ก็มีกูก็ทำเล่น มีเวลากูก็ทำเล่นไม่ว่างหรอกไม่อยากทำตัวว่าง
มาขิงอย่างนี้จะไปทางไหนเนี่ย
ไม่ได้ขิงกูก็บอกว่ากูก็ไม่ได้ว่างไงเดือนหนึ่งที่กูหยุดเนี่ย
อ่า
กูก็ทำอะไรดีวะก็ว่างแล้วกูก็ทำของเล่นเพราะปกติเมื่อก่อนกูก็ทำของเล่นจริงจังมึงก็รู้ก็ทำกับกู
อ่า ก็ใช่ แล้วเดือนที่แล้วนี่เฮียทำอะไรหนักๆบ้างอะที่เป็นงานที่ชิดออกมา
ก่อนหน้าโควิด
ไม่ช่วงโควิดเลยช่วงโควิดเลย
ของเล่นอย่างเดียวไม่นอกจากของเล่น
อ่ะไหนเอามาดูซิมีอะไรบ้าง
อยู่นี่ไง
อ่า กูจะเข้าตรงนี้แหละ
ไม่ต้องเข้าหรอกไม่ต้อง tie-in ขายหมดแล้วไอ้เหี้ยกูขิงอันเนี้ย
อันนี้ขิงเลย
หมดแล้วไม่เน้นขายแล้ว
ไม่มีเหลือให้สักตัวบ้างไหม
เดี๋ยวกูทำให้
พูดแล้วนะ
<laughs>
พูดแล้วนะ ต้องบอกก่อนว่าผมกับต้ารู้จักกันมานานมากนี่แหละคนนี้แหละ เป็นคนที่แบบลากผมเข้าวงการลากสนุกสนานตรงนี้แนะนำตัวเองหน่อยดิ
เป็นคนทั่วไปที่ รับทำงานศิลปะ
อ่ะ
ทั่วไป
เรื่อยเปื่อย
เรื่อยเปื่อยใช่ ไม่มีกิจจลักษณะอะไรแบบ
อยากได้อะไรก็มาบอก ประมาณอย่างนั้น
อยากได้อะไรก็มาบอกเป็น สะดวกซื้อ
อ๋อเป็นบุคคลสะดวกซื้อ
สะดวกซื้อสะดวกซัก <laughs>
เฮ้ย สัตว์อะไร อ่ะย้อนกันไปก่อน ก่อนหน้านี้ที่เฮียจะมาจับ art แบบนี้อันนี้เรียกว่าจับ art แบบเต็มตัวได้แล้วใช่ป่ะ
ใช่เขาไม่ได้ทำอย่างอื่นนอกจากงานอาร์ตล้วน
อ่า ก็ย้อนไปเป็นช่วงที่แบบ รู้จักกันใหม่ๆก็ได้ตอนนั้นเฮียทำอะไรอยู่
ๆ ก็ทำงานประจำแล้วก็ก่อนหน้าที่จะรู้จักมึงเลยก็วาด
อ่า
ภาพประกอบ การ์ตูนเลยแต่ก็ไม่ได้จริงจังนะเขาคือวาดเล่นวาดส่งประกวดตามหนังสือเป็นงานอดิเรก
เป็นวาดแบบ อดิเรก ประกวดบ้างเป็นบางที
ไม่เคยได้ที่อะไรกับเขาหรอกวาดแม่งไม่จริงจังนะ แล้วก็ หลังๆพอมันมีเรื่อง art เข้ามาไอ้ toy อ่ะ
อ่าครับ
จะพูดว่าเราเป็นแก๊งเริ่มเริ่มเลยก็ไม่รู้ว่าได้หรือไม่นะแก๊งเริ่มเริ่มที่ทำ arttoy ในเมืองไทยอ่ะไม่นับยุคพี่มดเพราะยุคนั้นมันยังไม่มีเป็นความเป็นกิจจะลักษณะ
นั้น ยังไม่ มีการคิดเป็นคำว่า arttoy ด้วยเอาจริง
มันจะมาเริ่มที่ยุคพี่ต้น
ๆครับ
แล้วก็ไปเป็นพี่ท็อปกับเรา ก็เริ่มมาทำของเล่นจริงจังก็มันเป็นยุคเริ่มจริงๆเพราะว่าเราไม่หากันวัสดุกันทำไม่รู้อะไรเลยเราจับกันมั่วๆกันทุกคน
ตอนนั้น ไม่รู้อะไรเลย เออเอาอะไรปั้นวะดินน้ำมัน
ก็ลองกันมา
อีพ็อกซี่
น่าจะประมาณ2012 2013ประมาณนั้นอ่ะอาจจะก่อนหน้านั้นนิดหน่อยไม่เกินหรอก
ก็เกือบหลักสิบ เกือบหลักสิบปี
ก็เริ่มมาจากทำของเล่นเลย แล้วก็
เรียกว่าเป็นผู้บุกเบิกวงการ
ไม่กล้าพูดว่ะ
ณ ตอนนั้น
ไม่กล้าพูดว่าตัวเองบุกเบิกว่ะพี่ต้นน่ะ
เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งดีกว่าเพราะว่าคนบุกเบิกจริงๆเขาก็มีตัวตนอยู่ตรงนั้นแหละ
เป็นส่วนหนึ่ง ใช่เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยตัวมากเพราะเราอาจไม่ได้จัดงานแบบโง่ๆ
อ่า แต่เราเป็นคนออกหน้าซะบ่อยไง เพราะตอนนั้นก็มีการทั้งแบบ จัด arttoy จัด exhibition กัน ไป
จัดอุ้ยช่วงนั้นจัดบ้าพลังจริงนะจัดทำไมวะ
ติดต่อ โอ้จัดที่จัดหา
จัดแล้วเข้าตังเข้าตัวด้วย
เข้าตัวเจ็บ
<laughs> เจ็บเจ็บทุกงาน
จนกันชิบหายตังค์ก็ไม่ค่อยจะมีอยู่ตื่นเนี่ยโอ้โห มาขนของข้างล่างก็กว่าจะขึ้นรถใครบ้างก็ไม่รู้
แม่งมั่วยืมรถเขาหมดอ่ะขับไม่เป็นด้วยตอนนั้นอ่ะ
งงชิบหายตอน
โหถ้าตอนนี้สบายแล้วจะจัดกูมีทุกอย่างแล้วจัดได้
นั้นขับไม่เป็น ก็ช่วยๆกันจัดเหมือนเดิม นะครับ
แต่ก็ขี้เกียจอยู่เดี๋ยวให้มันมีกระแสแล้วค่อยว่ากัน
อืม
หรือไม่ก็อาจจะทำแบบขำๆเล่นๆแต่มันต้องมีคอนเซ็ปต์ที่แปลกกว่าเดิม ไม่อยากทำเหมือนเดิมละ
ฉีกแนวไปเลย
ฉีกแนวไปเลย
อืม
ต้องแบบสนุกอ่ะเราเน้นสนุกมากกว่ามันเหมือนงาน meeting แหละเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นงาน exhibition อะไรเยอะแยะหรอกจริงๆมันคือ meeting
เหมือนเพื่อนเจอเพื่อนแบบแวะๆมาเจอกันเฮ้ยเป็นไงบ้างทำอะไรอยู่อะไรอย่างนี้
อัปเดตงานกันแหละ
เออเหมือน
ให้เห็นตัว
งานที่เฮียจัดตอนนั้นเป็นงานแรกเลยป่ะ ที่โกจา เป็นงานแรกๆเลยไหมเกี่ยวกับ
หมายถึง
arttoy เลยอะ
ถ้าพูดกันจริงๆมันต้องเป็นงานพี่ต้นก่อนเว้ยมันชื่ออะไรวะ โชห่วยหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อเออเดี๋ยวผมจะรีบเตรียมไปถามพี่ต้น
ที่เขาจัดที่ตึก ออฟฟิศเก่าจำชื่อไม่ได้แล้ว ชื่อประมาณนี้โชห่วยหรืออะไรสักอย่าง
นั่นจะเป็นงานแรก
ไม่น่าจะเป็นงานแรกด้วยซ้ำมันก่อนหน้านี้มันมี designer toy ชื่อตืด เขาก็จัด
ครับ
เป็นกึ่งๆอย่างนี้อยู่แล้ว แค่เขาคัดศิลปินเยอะก็จะมีกลุ่มศิลปินแค่แบบไม่กี่คนเวลาโชว์
ก็เป็นแบบเฉพาะกลุ่ม
เฉพาะกลุ่มไปหน่อย
ไม่ได้แบบเปิดออกมา
ไม่ได้อลาวเหมือนที่เราทำ
อืม แล้วพอมาช่วงหนึ่งเราก็หยิบจับมาทำบ้างอะไรอย่างนี้มากกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ถึงได้บอกเราไม่กล้าพูดได้เต็มปากว่าเราเป็น ตัวตั้งตัวตีอะไร
เรียกว่ามีส่วนแหละนิดหน่อย
มีส่วนแล้วก็อยากทำแล้วก็มีลูกบ้าเยอะ
เออ
จบเออก็กูอยากทำ
แล้วคือแบบ อารมณ์แบบไอ้เหี้ยแม่งเจ๋งว่ะอยากทำมั่ง
เอออะไรอย่างนั้นแหละ
เห็นพี่เขาทำลุยบ้าง นี่ก็เหมือนกับจะพูดได้ว่า ไกลๆว่าพี่ต้นก็เป็น inspire
พี่ต้นเป็น inspire เราเลยแล้วกล้าพูดเต็มปาก
ได้เดี๋ยวตอนไปคุยกับพี่ต้นก็เนี่ยแหละ
คนเดียว
ทำทอยทำอะไรอยู่ทำเยอะแยะมากมาย
โอ้ยเขาทำมันนานแล้วเขาทำก่อนหน้าเราเป็นสิบสิบปี ก่อนที่เราจะมาเริ่ม
อืม
เป็น10 ปีก็จริงแต่เขาก็เริ่มก่อนเรา10 ปีแปลว่าก็20-30 ปี
เขาก็น่าจะแบบประสบการณ์เยอะมากอะไรอย่างนี้
มากเขาปีนี้เขา50แล้วนี่
<laughs> ก็แสดงว่าตัวงานของพี่ต้นเองเขาก็จะมี อิทธิพลต่องานของเฮียอยู่แล้วด้วยใช่ป่ะหลายๆอย่างก็จะเป็นช่วงนั้นที่ได้แรงบันดาลใจมาช่วงแรกๆแล้วก็ ทำกันออกมา
ก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็มีคนทำกันแบบโอ้โหเย็ดแม่กลายเป็นอุตสาหกรรมใหญ่
เอออยู่ดีๆแม่งกลายเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ได้ไงไม่รู้
ตอนนี้ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าคนไทยแม่งทำ arttoy ดังมากในไต้หวันในอะไรพวกนี้
อ่าเฮียว่ามันมาจากอะไรทำไมอยู่ดีๆตอนนั้นแม่งเกิดฮิตอะไรกันขึ้น
โซเชียลเน็ตเวิร์กมันเริ่มมีประโยชน์ในการทำงานของมันด้วยตัวมันเองแหละ
อืม
แล้วเราอยู่ในจังหวะที่ดีมากกว่า มันก็บูมในระดับหนึ่งแล้ว
อืม บูมเรื่อง arttoy อยู่
แล้วเราอ่ะเริ่มพอดีแล้วมันก็เลยกลายเป็นผลักดันกันขึ้นมา
อื
collector มันเยอะขึ้น
ม เหมือนเรามา
คนทำเยอะขึ้น collector มันก็มีเริ่มมีคนเก็บมีอะไร
อ่า มาจังหวะอยู่ยอดคลื่นพอดี
เออ
ซุ่มไปเลย
เราเริ่มที่ปลายคลื่นแต่มันมีคลื่นแล้วไงแต่มันมีคลื่นแล้ว
อ๋ออ่ะมันมีแรงผลักดันมาแล้ว
แต่เราอยู่ที่ปลายแล้วเราก็อยู่ในจังหวะที่จะขึ้นยอดพอดี
อืม
ใช้อย่างนั้นดีกว่า
เรียกว่ามันเป็นการที่มีการผลักมาจากโซเชียลอื่นอยู่แล้วความสนใจอื่นอยู่แล้ว
เราทำไปสักพักอ่ะมันก็เป็นปลายคลื่นละเอ้ยมันเป็นต้นคลื่นแหละ แต่เรา
แล้วก็เริ่มเป็นกระแสกัน
ใช่มันก็เป็นกระแสไปซึ่งเราก็ไม่ได้ทำตามกระแสอยู่แล้วของเล่นเราทำตามใจตัวเอง
ต้องกระแสอยู่แล้วเพราะว่าตอนนั้นผมเห็นมี ช่วงนั้นน่ะถ้าเกี่ยวกับ arttoy เลยคืองานป๊อปงานน่ารักจะออกมาเยอะมาก
มันก็เป็นแนวนั้นก็มันก็ตามกลไกความ
อ่า
mass ของพวกนี้มัน
ก็
mass อยู่แล้วพวกน่ารักขายง่าย
เรียกว่า ถ้าเป็น arttoy ความ mass ก็คือความน่ารักของตัวมันตัวงานอันนี้แล้วเฮียมีความคิดยังไงเกี่ยวกับ arttoy บ้าง
ก็สนุกถ้าเอาจริงๆอ่ะไม่เราไม่จำเป็นต้องสำหรับเราเราไม่อยากไปวิจารณ์อะไรอยู่แล้วเราไม่ใช่คนที่จะไปวิจารณ์
อืม อ่า
คนอื่นได้
เพราะว่าไม่ได้กล่าววิจารณ์เหมือนกันก็อยากให้แบบเป็นมุมมอง
ก็มันช่วงนั้นมันสนุกมีอยู่ช่วงแรกๆมันสนุกมันทุกอย่างแหละทุกวงการทุก ทุกงานเหมือน NFT หรืออะไรก็แล้วแต่
อ่า
ช่วงต้นมันสนุกเสมอ
เออมันเป็นช่วงอเวนเจอร์อะ
ช่วงเริ่มช่วงต้นช่วงอะไรอย่างเงี้ยแม่งเป็นความสนุกแบบสนุกเหี้ยๆจนมันหมดสนุกเราก็เลยแบบ
adventure ช่วงหา ประสบการณ์ ก็ fade ตัว
เราก็เฟดๆแล้วก็ทำของเราขำๆเล่นๆไป
ก็คือตอนนี้ก็ยังทำ arttoy อยู่ก็อย่างอันนี้เป็นต้น
ก็ทำแต่ก็ไม่ เอาจริงๆปกติกูก็ไม่ได้ทำบ่อยปีนึง2ตัวก็เยอะแล้ว กูก็ทำปีละตัว2ตัว
แล้วแต่ช่วงเป็นช่วงๆไป
เออ
โอ้แต่ปีนู้นบ้าพลังชิบหายเดือนละตัว
ไม่เดือนละตัวบางเดือนมีคนทำ3ตัวแบบมี3คนทำออกมาพร้อมกันแล้วมีโอ้ยช่วงนั้น
เออช่วงนั้นเยอะจริง
มันถี่จริง
ช่วงนั้นถี่แต่
คนที่ยังอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไปแค่นั้นเองก็ตามเวลา
อืม นั่นแหละครับ ตัวแรงบันดาลใจที่เฮียใช้ในการทำงานแต่พี่ต้นเนี่ยคือเป็น inspire แหละ
inspire
แล้ว ที่มาไอเดียอะไรพวกเนี้ย มาจากไหนบ้าง
ประสบการณ์ สิ่งพบเจอรอบตัว culture ต่างๆที่ผ่าน เราชอบหนังเราชอบ Star Wars แล้วก็ fan art มันทำมันมาตลอด เราชอบดูหนังเราก็ทำให้มันแบบลิงก์กับหนังแบบไปล้อหนังบ้างอะไรเราทำ parody ไง
อืม
ก็ทำ ตามที่ตัวเองชอบอ่ะ
ตามความสนุก
กูไม่รู้จะอธิบายแม่งยังไงก็กูชอบทำอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
<laughs> แล้วก็อธิบายกันเองนี่แหละเออ
เออ
ถ้าจะมาย่อยมาสรุปให้ฟังก็ประมาณชอบเหี้ยอะไรก็ทำอย่างนั้นไปเถอะ
อยากทำอะไรก็ทำเถอะสนุกก็ทำไม่สนุกก็หยุดแค่นั้นเอง
เออ อยาก อยากปั้นอะไรอยากวาดอะไรก็วาดไปแค่แบบสุดโต่งเกินไปเหมือนวาดกระเจียวอันใหญ่ๆแปะไว้ข้างบ้านก็ไม่มีอะไร
ก็ทำอยู่นะ
ก็ทำอยู่
<laughs>
นี่เหลือที่อะไรกูรอดเลย <laughs> นี่ก็พยายามจะมาพูดหล่อให้ก็พาลงจังไร ก็ได้อยู่งั้นก็ได้งั้นก็ไปทางนี้กันเลย
ไม่มีไม่ผิด
<laughs> แล้วก็มันก็จะพ้นช่วงทำ arttoy ไป เรียกว่าหมดช่วง peak พอหมดช่วง peak ปุ๊บผมก็เห็นตัวเฮียเนี่ย ไปทำพวกกราฟฟิตี้ต่อ
มีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือก็ยังทำของเล่นน่ะเริ่มอยู่เหมือนกันแล้วเหมือนกับว่ามีฝ้ายมาว่าบู ก็นั่นแหละ
ขอเริ่มหน่อย
ก็ไปเป็นผู้ช่วยฝ้ายอยู่ช่วงหนึ่งฝ้ายทำผนัง
ครับ
เราก็ไปช่วยไปเป็นลูกมือฝ้ายไปอะไรอย่างเงี้ยอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็น่าจะออกจากงานประจำในช่วงประมาณนั้นแต่ไม่รู้ว่าออกก่อนหรือหลังนั้นจำไม่ได้
อืมแต่ว่ายังก็ออกแหละ
แล้วก็พอทำไปสักพักก็เริ่มทำของตัวเองพอทำของตัวเองก็จับเฮ้ยสนุกว่ะชอบว่ะ
ก็เพลิน
ก็เพลินก็ทำออกมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่อันนี้คือเป็นกิจจลักษณะและเป็นงานหลักเลย
ก็เป็น street art เออแล้วตอนที่เฮียออกจากงานนี้ตอนนั้นมีความคิดยังไงบ้าง
ของ อะไรอย่างเงี้ยใช่ ไม่คิดยังไง
ไม่คิดเลย
ไม่คิด เบื่อออก
เบื่อเลยออกเลย เออใช้ชีวิตง่ายดีว่ะ
ไม่หรอกมันอยู่ในจุดอิ่มตัวแล้วรู้สึกว่างานประจำมันไม่ได้ตอบโจทย์ที่อะไรนอกจากเงิน
อืม
ไม่เคยเป็นหรอก็เคยเป็น
ก็เป็น
อยู่เนี่ย <laughs>
ก็ ก็เรียกว่ามันก็อยากหาความท้าทายใหม่ๆแหละ
มันไม่ใช่ความท้าทายว่ะมันคือสิ่งที่รักมากกว่าเพราะเรารู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูทำอันเนี้ยโอเคเงินไม่ได้เยอะเท่าตอนประจำหรอกกูกล้าพูดว่าตอนกูทำงานประจำกูได้เงินเยอะมาก
หรือเปล่า อ่า อืม
ทำไอ้เหี้ยเนี้ยเอ้ย มันเหมือนไม่ทำงานอ่ะ มันเหนื่อยก็มันเหนื่อยร่างกายแต่มันไม่เหนื่อยใจ
แต่มันไม่ได้มา
ร่างกายเราแค่นอนฮะ
แบกภาระอะไรของหน้าที่ที่เราใส่หัวโขนตรงนั้นป่ะ
โอ้เยอะมึงง่ายไม่ต้องถามมั้งไอ้เหี้ย
ไม่ก็ต้องถามไง
เออเป็นทำงานมันก็มันคือการรับใช้คนอื่นอ่ะ
อ่า
มันไม่ได้รับใช้จิตวิญญาณหรืออะไรเลยมันคือแบบเราก็ทำเราเป็นเซลล์เราก็ขายของขายอะไรไปเรื่อยๆแล้วแบบ ได้อะไรเหมือนใช้ชีวิตเป็นวัน
ก็ทำเพื่อตังค์มาอยู่
เออ
แล้วก็อยู่ไปวันๆเท่านั้นเลย
ทำเพื่อเงินเราได้เงินมาไอ้เหี้ยผ่านเยอะกว่าที่ได้มาอีก เพราะมันเหนื่อยอะพอมันเหนื่อยแล้วมันหาทางออกไม่รู้หาทางออกไหนเออซื้อของยับ
เครื่องเสียงเป็นต้นนะฮะ <laughs> เออ
ก็ออกมาแล้วก็ ทำงานศิลปะไอ้เหี้ยแม่งสนุกว่ะ แม่งเหมือน ทุกวันไม่เหมือนทำงานอะรู้สึก
ตอบโจทย์ชีวิตกว่าปะอย่างเงี้ย
มันคือมันตื่นมาแล้วรู้สึกว่าอยากทำอ่ะมันไม่ได้แบบว่าไอ้เหี้ย แค่จะลุกไปอาบน้ำมันขี้เกียจอะไรเงี้ยตื่นมาแล้วแบบ
ต้องไปทำงานแล้วเดี๋ยวต้องอาบน้ำอะไรเงี้ยเออไม่เอาได้ไหม
เออ ประมาณนั้น
คือแบบลุกขึ้นมาแล้วจับ art เลย น้ำเดี๋ยวค่อยไปอาบก็ได้
เออ หมายถึงว่าลุกแล้วมันอยากลุกอ่ะมันไม่ได้แบบว่าไม่อยากอ่ะ
<laughs> เรียกว่ามีแรงจูงใจที่จะมีชีวิตขึ้นมาทำอะไรสักอย่างปะ
ก็ประมาณนั้นก็ได้พูดอย่างนั้นก็ได้มันก็ไม่ผิด
เออ ก็เลยเป็นช่วงที่ออกจากงาน
อืม
แล้วก็มาทำ street art แบบเต็มตัว
ก็พูดได้ก็ทำเต็มตัวเพราะไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย
ปะ งานแรกเป็นอะไรเฮียตอนนั้นวาดอะไร
โอ้จำไม่ได้เลยว่ะ
ที่ไหน แสดงว่าเยอะดิช่วงหลัง
จริงๆไองานได้ตังค์มันได้มานานแล้วนะตั้งแต่ทำเล่นๆนะไอ้ผนังอะเคยทำมาตั้งแต่แบบทำ
อ่า
arttoy หรือก่อนทำ arttoy ด้วยซ้ำแต่ว่าก็
อ๋อไม่ไม่เอางี้แล้วกัน หลังจากออกจากงานปุ๊บแล้วมาเป็น
ที่จับเป็นงาน อืม
artist เต็มตัวเนี่ยงานแรกอะ ตอนนั้นเฮียไปวาดอะไร
ไม่ได้จำไม่ได้จริงๆจำไม่ได้จริงๆไม่จำคือมันทำเยอะจน
จำไม่ได้จริง
ช่วงปี2 ปีที่ผ่านมากูถือว่าเป็นกูเป็นคนเริ่มที่เริ่มทำไม่ได้นานมากเลยนะคือแบบเป็นคนเริ่มช้ากว่าชาวบ้านเขาเยอะมากในฝั่งงานนี้
ๆอ่า
แต่ทำแบบเยอะจริงๆเยอะ
ทำเยอะ อาศัย
มาก
อาศัยทำเยอะแทนชั่วโมงบิน แล้วเดี๋ยวมันจะไปทดกันเอง
ๆไม่รู้อ่ะกูไม่ได้นับเป็นเจ้าโพงบินหรอกแต่ก็รู้สึกว่ากูทำเยอะแบบ
ผมว่าอย่างนั้นแหละ คือถ้ามันทำเยอะก็ยิ่งเก่ง
ภายในปี2 ปีเนี้ยคือไม่มีวันหยุด เออไม่ได้หยุดเลยไม่ได้หยุดเลยจริงๆ
อืม
ปีที่ผ่านมา2 ปีที่ผ่านมาคือทำแต่งานผนังล้วนๆก็ลุยมีงานก็ทำ
ก็ลุยอย่างเดียวเลย
คิวต่อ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  เพิ่งมาหยุดเดือนเนี้ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
เพราะโควิดเนี่ยถ้าไม่โควิดก็ไม่ได้หยุดไม่ได้แต่งห้องไม่ได้แต่งบ้าน
เออ ไม่ได้บอกโควิดดีนะเว้ยไม่ดีจริงๆก็อยากทำงานต่อแต่แบบก็
ก็ต้องก็ตามนั้น
มัน ก็ต้องหยุดอ่ะ
ก็ต้องหยุดไม่งั้นก็เดี๋ยวก็ติด
อ๋อ
ก็ซวยอีกก็ไม่ได้ทำงานอีก
ก็นิ่งไปก็เนี่ย เปิดแล้วสบายแล้วทำงานต่อ
อืม อ่ะงานแรกจำไม่ได้ งานล่าสุดก็ได้วะมันต้องจำได้แหละ
ขอนแก่นนี่เฮียเพิ่งกลับมา2 วัน
<laughs> เป็นไงบ้างเฮียงานนั้น
ก็งานอ่ะก็คืองาน
ก็รู้แต่หมายถึงว่าไปวาดอะไรไปที่ไหนเออเล่าประสบการณ์ให้หน่อย
โอ้ยนี้ค่อนข้างตามใจลูกค้า ตามใจลูกค้าไม่เราเคยไปวาดให้เขาหนึ่งผนังอยู่แล้วเขาเป็นเพื่อนของ
อ่ะ
รุ่นพี่ที่เคารพคนหนึ่ง
ครับ
เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วเขาก็แนะนำกันเราก็ไม่กล้าไปขัดใจมากก็ออกแบบตามที่เขา อันนี้ ก็โอเคมันทำงานผนังเราสนุกกับมันอยู่แล้วเสียอย่างเดียวที่ร้อนอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ
อ๋อคือทำกลางแจ้ง
มันกลางแจ้ง
เป็นรูปอะไรเฮีย
รูปเกี่ยวกับร้านเขา
อืม
เขามีอยู่2ร้านอยู่ใกล้กันอาหารเวียดนามกับชาบู ออกแบบนานออกแบบ 3-4 วันแต่ว่าทำก็ 3-4 วัน
ก็เท่าๆกัน
แต่ใหญ่เพราะมันหลายจุด
อืมก็แสดงว่ามีทีมไปเลย
3 จุด เอ้ยเอาไป2เอาไปคนเดียวเอง
โอ้
เน้นเร็วเอาเวลาไปกินเหล้า
กองโจร
กองโจร
เดี๋ยวนี้เฮียจะมีมาทำพวก NFT ด้วย
โอ้ยอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดไปไอ้เหี้ยทำหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแต่วาดแล้ววาดไปแล้วแต่ยังไม่ได้ลงไม่ได้อะไรเพราะยังไม่เข้าใจเหี้ยอะไรเลยเนี่ยมึงมาเนี่ยมึงต้องทำให้กูอ่ะ
ใช่ป่ะ อ่ะ ก็เนี่ยเดี๋ยวก็มาอ่านให้ฟังมาอธิบายฟัง
เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จมึงต้องทำแหละอ่ะ ง่ายๆแหละ
<laughs> แล้วตอนนั้นที่ถามไว้อะที่เฮียมีบอกว่าเออออกแบบไว้ประมาณ ห้าหก character 10 character เงี้ยมันเกี่ยวกับอะไรตอนนี้ตัวงานตอนนั้น
เกี่ยวกับ character กูแล้วกูก็วาดไปเรื่อยกูไม่ได้วาดคือ
ใช่ ก็คือวาดตัวเองเหรอ
วาด character ตัวเอง แล้วก็คือเป็นงานทดลองอ่ะคือไม่เคยทำก็ลองทำดูแล้วก็วาดเรื่อยเปื่อย
อ่า ก็ออกมาทั้งหมด 10 character
ไม่ได้วางแผนอะไรเหมือนชาวบ้านเขาที่แบบว่าโอ้โห
เป็น
มี story นู่นนี่
roadmap
roadmap นู่นนี่ไม่ได้วางไม่เข้าใจมันอยู่แล้วตอนแรก
อ๋อ
ตอนนี้เพิ่งมาดูแล้วแบบ ก็ไม่ได้จริงจังนะกล้าพูดว่าตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มจริงจังเพราะว่าจับเงินสดอยู่ไม่ได้แบบไป เข้าวงการจริงจังนะ
ลงกับคริปโตอะไรซะเยอะแยะ
ไม
ไม่ขนาดนั้น
่
เฮียแล้วจะบอกอะไรไงคนที่แม่งกำลังจะเริ่มจะทำ art
ก็ทำไง
ใช่ไหม
ไงก็มึงก็ทำไง
กูจะถามมาทำเฮียอะไรก็มันคำตอบแม่งชัดเป๊ะเลยมึงก็ทำไปเถอะ มันก็แค่นั้นเอง ก็คือไม่ได้มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรเลย
รู้แค่ไหนทำได้แค่ไหนก็ทำไปก่อน
ใช่ที่อยู่ที่เหลือมันอยู่ที่ประสบการณ์การทำซ้ำการไปหาความรู้เพิ่ม
อืม จะชำนาญขึ้นก็ต้องฝึก
มันคือปลายทางอะสำหรับกูไอ้พวกนั้นอะ
คือเข้าใจเขาก็มองปลายทางก่อนเขามองผลลัพธ์ก่อน
อืม
เขาอยากรู้ว่าถ้าอยากทำผลลัพธ์เนี้ยต้องทำยังไงแต่ไม่ได้มองว่าเอ้ยตอนเริ่มต้องเริ่มทำก่อนเว้ย
อืม
ถูกป่ะก็ทำไปมึงชำนาญไปเดี๋ยวมันก็ได้อย่างนั้น จริงๆนะเดี๋ยวนี้คนเขาจะมองแต่ว่าผลลัพธ์แล้วก็อยากไปให้เร็วอยากเอาเดี๋ยวนี้เลยอะไรเงี้ย
ไม่ได้หรอก
แล้วลืมไปว่าไอ้เหี้ยแม่งต้องฝึกเว้ย มันต้องมีการเก็บประสบการณ์การ ทำงานอย่างยาวนานจนกว่าแม่งจะกองมาเป็นงานชิ้นหนึ่งดีๆอะไรเงี้ย
ก็อาจจะได้ที่มึงอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์เลยซึ่งมันอ่ะ100
อืม
คนมันมีสักกี่คนที่ทำกันได้
ก็น้อยอยู่
ใช่ไหมล่ะ ก็ใช่ไหมล่ะมึงอย่าไปคิดอย่างนั้นดิ ถ้าคิดอย่างนั้นมึงก็ไม่ต้องทำอะไรกันพอดี
ไม่ต้องทำเหี้ยหรอกทำงั้นอ่ะ
อืม
มันก็ต้องฝึกมันก็ต้องลุยกันขึ้นมาถ้า
ก็เหมือนคนน่ะมันจะมีคนอยู่สองแบบเว้ยงานสำหรับงานอาร์ตสำหรับกูนะ
ไม่ขยับก็ไม่ได้หรอก
คนที่มีพรสวรรค์ กับคนที่มีพรแสวงนี่กูพูดเสมอเลย
อ่ะ
กูกล้าพูดว่ากูมีคนเป็นคนมีพรสวรรค์เลยแต่กูไม่เคยแสวง
อืม
เพราะกูเป็นคนขี้เกียจ
เออ ก็จบตรงตัวตรงนี้
เออกูเป็นคนขี้เกียจเพราะฉะนั้นกูจะไม่
ก็เลยว่ามันง่ายๆก็คือทำ
ค่อยจะฝึกงานหรือฝึกแบบวาดบ่อยๆทำซ้ำๆที่อะไรกูไม่ค่อยทำเพราะกูขี้เกียจ
คือเก่งอยู่แล้ว
เออแต่กูนับถือคนไม่เก่งไม่ได้เก่งก็ถึงได้ไม่เก่งทุกวันนี้ไงเพราะกูไม่แสวง
เอ้าแล้วเมื่อกี้บอกว่าจะขิง
ไม่ขิงไม่ขิง
บอกเฮ้ยเดี๋ยวพอเข้าคลิปมาแล้วถามว่าเฮ้ยทำยังไงกูเก่ง
กูเก่ง
แหม
<laughs> และแต่กูนับถือคนที่มีพรแสวง
อ่า
คือคนที่ทำซ้ำคือสามารถทำซ้ำๆฝึกฝนเยอะๆแล้วมันเก่งจริงๆไอ้พวกนี้แม่งเก่งแบบเก่งจริงเพราะว่า
อันนั้นเก่งจริงแต่เฮีย ทีหลังนะถ้าจะให้กูเล่นมุกมึงอย่าเตรียมแล้วกัน พอกูเล่นแล้วมึงไม่เล่นอ่ะ
<laughs> กูเททิ้งไงกูบอกคลิปแล้ว
โอ้โห แล้วมาเตรียมให้กูหน้าแตกไปสองทีสามทีอะไรวะ
นั่นแหละมันอยู่ที่พรสวรรค์นะพรแสวงมึงก็แสวงไปเลย
เออ
ไม่มีความรู้ก็ทำบ่อยๆทำซ้ำๆเออหาความรู้แค่นั้น
อืม หาความรู้เสีย
คนมีพรสวรรค์ก็โชคดีไปถ้ามีพรสวรรค์และพรแสวงก็โชคดีในโชคดีอีกทีนึงแค่นั้นเอง
ไอพรแสวงแม่งฝึกกันได้นะ
พรแสวง
ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราแบบอยากจะทำจริงๆอ่ะ
ไม่พรแสวงความหมายของพรแสวง
ของเฮียว่าไง
คือการพูดการทำซ้ำการฝึกฝนการหาความรู้เพิ่ม
อืม
พรสวรรค์คือมึงไม่ต้องทำหาอะไรมึงเป็น
ก็เป็นเลย
ในระดับหนึ่งของมึง
เหมือนกูเป็นต้น
แต่ถามว่าเก่งไหมก็
กูขิงมั่ง
เออแล้วแต่มึงแล้วนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
เออ อยู่ที่ว่าทำไม่ทำ
มันก็อยู่ที่ต้องทำไม่ทำ
คือจะมีพรสวรรค์แล้วก็อมพนามชักว่าวอยู่ในห้องมันก็ไม่ได้เหี้ยอะไรขึ้นมาอยู่ดี
ไม่ได้หรอกมันไม่มีทางหรอกที่มึงอยู่ๆออกจากห้องแล้วชักว่าวเสร็จออกจากห้องวาดหนึ่งรูปแล้วมึงจะดังเลย
อืม ไม่มีทาง